ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้เรียน อี พี สอง ไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องของ แนวคิดของทฤษฎีบทพีทาโกรัสอ่าและเป็นเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะ ทีนี้ครูก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสองจุดสอง นะคะ อ่า กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสองจุดสอง หลังจากที่เราทำเป็นไง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้เลยนะคะ ข้อแรกนักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่าครูกล้าถามหนูมาได้ยังไงภาพใดคือพีทาโกรัส โอ้โห ง่ายขนาดนี้ยังกล้ามาถามภาพไหนเอ่ย ภาพที่สองใช่ไหม อ่าโอเค ส่วนอีกสามท่านนะเราก็ไปค้นหาเอาเองนะคนนี้ก็น่าจะเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอินเดียเนาะครูข้ามไปเลยแล้วกันไม่ได้อธิบายสามท่านที่เหลือเนาะ อ่ะ ในข้อสองนะคะพีทาโกรัสเกิดและเสียชีวิตเมื่อไหร่ที่เมืองหรือประเทศอะไร นักเรียนครูก็ได้บอกไปใน อี พี สองแล้วใช่ไหมพีทาโกรัสมีเกิดเมื่อไหร่ก็คือเกิดก่อนคริสตกาลประมาณ ห้าร้อยกว่าปีนะคะก็คือ เกิดก่อนคริสตกาล ห้าร้อย ถึงห้าร้อยแปดสิบสองปีเนาะอ่าที่เมือง ที่ เดี๋ยว ที่เขาเรียกว่าที่เกาะ ที่เกาะซามอส ใช่ไหม ที่เกาะซามอสทะเล เอเจียน อ่า ใกล้กับเอเชียไมเนอร์ใช่ไหมคะ ตรงนี้นักเรียนถ้าอยากรู้ว่าตรงไหนคือที่ไหนนะหนูไป search ใน Google ได้เลยนะคะเป็นความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์นะคะเราก็ไป search ได้เลยนะคะอ่าข้อสามแนวคิดของทฤษฎีบททางเรขาคณิตของพีทาโกรัสกล่าวไว้คือ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ อ่ะกำลังสอง ของความยาว ด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับ ผลบวก ของกำลังสอง ของความยาวด้านประกอบมุมฉาก ในข้อสี่นะคะ ความเกี่ยวข้องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกับสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ มี C เป็นมุมฉาก ด้าน เอ บี ด้าน เอ ซี และด้าน บี ซี คือด้านใด เป็นไงเราเพิ่งทำมาในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ใน อี พี หนึ่ง เนาะที่เราเรียนมาก็คืออะไรเอ่ย ด้าน เอ บี คือ ด้าน ด้านไหนคะ ด้าน เอ บี ตรงข้าม มุมฉาก หรือด้าน C นั่นเอง ด้าน เอ ซี คือ ด้านประกอบมุมฉาก ด้าน บี ซี คือ ด้านประกอบมุมฉากเช่นกัน ด้าน A กับด้าน B นั่นแหละ อ่า โอเค ง่ายขนาดนี้ครูยังกล้ามาถาม นักเรียนคงสงสัย อ่ะ ในข้อต่อไปค่ะ ให้ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสช่วยในการหาคำตอบต่อไปนี้นะคะ อ่ะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ในรูปนี้เนาะ มันมีอะไร มีสามเหลี่ยม x y z ใช่ไหมคะ อ่ะ มีสามเหลี่ยม x y z แล้วก็มี A เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านตรงข้ามมุมฉาก B เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉาก และ C ก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านประกอบมุมฉาก อ่ะ ตรงนี้เนาะ ถ้าครู ถ้าเอาตามรูปเลยตรงนี้จะกลายเป็น A กำลังสองใช่เอ A ใช่ไหม ตรงนี้ B ตรงนี้ C ถ้าพูดถึงความยาวด้าน และตรงนี้จะกลายเป็น A กำลังสอง B กำลังสอง C กำลังสองใช่ไหม เมื่อหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ครูได้อธิบายไปใน อี พี สองนะคะ อ่ะ เขาบอกว่า ถ้าข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะ ให้พื้นที่ของ A คือหนึ่งร้อยเก้าสิบหกตารางหน่วยหนึ่งร้อยเก้าสิบหกเอ๊ะถ้าพื้นที่เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบหกความยาวจะเป็นอะไรนะเราก็เอาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไปทำอะไร ถอดรูท รูทร้อยเอ้ยโทษทีนะครูพูดผิดหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะเอาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าไปถอดรูทกลายเป็น สิบสามใช่ไหมอ่ะแปลว่าความยาวด้าน A เนี่ยคือสิบสาม ความยาว x z คือสิบสาม อ่า พื้นที่ C คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ดังนั้นเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไปถอดรูท ได้สิบสอง สิบสองคืออะไรเอ่ย C คือ x y อ่ะ แล้ว y z ล่ะยาวเท่าไหร่ y z ยาวเท่าไหร่ เราต้องทำยังไง นักเรียน จริงๆอ่ะเราจำเป็นไหมว่าจะต้องถอดรูทพอถอดรูทเราก็ต้องทำไงกับ เราก็ต้องย้อนกลับไป เข้าไปสู่สมบัติของสามเหลี่ยมมุมฉากของสูตรพีทาโกรัสอีกรอบคือเอาไปยกกำลังสองอีกรอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราทำไงเลยเอาบวกกันเลยสี่ในเมื่อมันยกกำลังสองมาให้เราแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้าบวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้เท่าไหร่คะ สองร้อยยี่สิบห้าเอาสองร้อยยี่สิบห้าไปถอดรูทได้เท่าไหร่ได้สิบห้าดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิบห้าหน่วย โอเคนะข้อ หนึ่งจุดสอง พื้นที่ B เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบหก พื้นที่ C เป็นสี่สิบเก้าเราก็เอาสองอันนี้มาบวกกัน ได้เท่าไหร่ ห้า เจ็ด หกบวกสี่ เก้าได้ห้าทดหนึ่งได้สองได้ทดหนึ่งได้หก หกร้อยยี่สิบห้าอ่ะรูท หกร้อยยี่สิบห้าได้เท่าไหร่คะ ได้ยี่สิบห้านั่นเอง นะ หนึ่งจุดสาม ด้าน y x y อ่ะด้าน x y คือ a เนาะ คือด้านประกอบมุมฉากเนาะด้าน x z ยาวห้าคือ c คือด้านตรงข้ามมุมฉากดังนั้นครูต้องการหา b ทำยังไงคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็ได้เป็น ห้ายกกำลังสองเท่ากับสี่ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองห้ายกกำลังสองเป็นยี่สิบห้า สี่ยกกำลังสองเป็นสิบหกย้ายมา b กำลังสองได้อะไร b กำลังสองเท่ากับเก้าดังนั้นถอดรูทออกมา b เฉยๆก็ตอบอะไรตอบสามนักเรียนคะ ความยาวด้าน B เนี่ย เท่ากับสามดังนั้นพื้นที่ก็เป็นยังไงคะ พื้นที่ก็คือสามกำลังสองมีค่าเท่ากับเก้าตารางหน่วย อ่าทีนี้ครูจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง ถ้ามันมาสี่กับห้าแล้วอีกด้านหนึ่งสามแน่นอน จำให้ขึ้นใจเลยสามสี่ห้าสามสี่ห้าสี่เหลี่ยมมุมฉากสามสี่ห้า อ่าทีนี้ข้อ หนึ่งจุดสี่ ให้ x y ยาวสามสิบห้า ไอ้ x z เอ้ยโทษทีโทษทีให้ y z y z ยาวสามสิบห้า x y ยาวสิบสองหน่วย ลองวาดใส่ตรงรูปนี้สิ y z y z อยู่ตรงไหน สามสิบห้า x y ยาวสิบสอง แล้วพื้นที่ A อ่ะได้เท่าไหร่ ต้องทำยังไงคะ จะหาพื้นที่ก็มาจากพื้นที่ของ C กับ B รวมกันใช่ไหม ครูก็เอาสามสิบห้ายกกำลังสอง ได้เท่าไหร่เอ่ย แล้วครูก็ต้องเอาสิบสอง ยกกำลังสองใช่ไหม อ่าเอาสองอันนี้ยกกำลังสองแล้วมาทำอะไรกัน ทำอะไรกันคะ จะหาพื้นที่ C ก็เอาพื้นที่ A กับพื้นที่ B มาบวกกัน สามสิบห้ายกกำลังสองได้ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า บวกกับสิบสองยกกำลังสองคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพัน สามร้อยหกสิบเก้าใช่ไหมดังนั้นก็ตอบ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้า ตารางหน่วย อ่ะ ให้พื้นที่ A เป็น สองพันห้าร้อย ตารางหน่วย พื้นที่ A นะ สองพันห้าร้อย ตารางหน่วย พื้นที่ B เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ตารางหน่วย อยากรู้ C ทำยังไง จากที่เรารู้คือ C บวก B ได้ A ใช่ไหม อ่ะ แต่ทีเนี้ยเรารู้ A กับ B เราไม่รู้ C เราอยากรู้ C เราก็เอา A ลบ B ไง เอาพื้นที่ A ลบพื้นที่ B สองพัน ห้าร้อย ลบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สองพัน สามร้อยสี่ ตารางหน่วย อ่า มันถาม มันให้ C แทนพื้นที่นะ หนึ่งจุดหก x y ยาว อ่ะ sorry นะนักเรียนข้อนี้ ข้อนี้เราข้ามกันไปเนาะ เพราะว่าโจทย์มันให้มาไม่สมบูรณ์ ข้อ หนึ่งจุดหก กับ หนึ่งจุดแปด จริงๆ ครูตั้งใจจะให้หนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ย x y อ่ะ ยาวรูทหก ในใบงานนักเรียนอ่ะ อาจจะอาจจะติด แต่พอดีครูมาทำเป็น PowerPoint มันไม่ติดเนาะ y z ยาวรูทสาม อ่ะ อย่างข้อนี้ก็ครูให้อะไร ให้ x y ยาว รูทหกสิบสี่ y z ยาว รูทสามสิบหก ครูให้มาตามนี้เนาะ ในใบงานนักเรียนก็น่าจะ ติดอยู่เนาะ ในใบงานนักเรียนจะมีตามนี้ใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ แล้วด้าน เอ็กซ์ แซด ยาวเท่าไหร่เราจะหาด้าน เอ็กซ์ แซด คือด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมด้านตรงข้ามมุมฉากก็มาจากด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองเราทำไงคะ ก็เอารูทหกยกกำลังสองบวกรูทสามยกกำลังสอง รูทยกกำลังสองรูทหายไปก็ได้เป็นหกบวกสามได้เป็นเก้า อ่ะทีเนี้ยด้าน x เอ็กซ์ แซด เนี่ย ด้าน x z ยกกำลังสองเท่ากับเก้าใช่ไหมอ่าทีนี้ x z เฉยๆก็เลยต้องเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสามอ่ะยาว ตอบว่าเท่าไหร่ x z เท่ากับสามหน่วย โอเคเนาะ ข้อ หนึ่งจุดเจ็ด พื้นที่ของ B คือ สองจุดสองห้า ตารางหน่วย พื้นที่ของ C คือ สี่ ตารางหน่วย ทำไงเอ่ย B กับ C รวมกัน จะได้ A ใช่ไหม อ่ะทำยังไงคะได้เป็น สองจุดสองห้า บวก สี่ ก็เป็น หกจุดสองห้า แต่เขาอยากรู้พื้นที่ A เนี่ย เขาอยากรู้ความยาว เอ็กซ์ แซด คือความยาวของด้านบนพื้นที่ A ใช่ไหมแล้วทำยังไงคะก็เอา หกจุดสองห้า เนี่ยไปถอดรูทได้เป็นเท่าไหร่ หกร้อยยี่สิบห้า ถอดรูทได้ ยี่สิบห้า ก็ หกจุดสองห้า ก็ได้ สองจุดห้า สองจุดห้า หน่วย อ่ะทีนี้ข้อ หนึ่งจุดแปด ด้าน x y ยาว หกสิบสี่ หน่วย y z ยาว สามสิบหก หน่วยแล้วพื้นที่ A เป็นเท่าไหร่ ยาว หกสิบสี่ ครูก็ทำยังไงคะ พื้นที่ A ก็ต้อง A เนี่ยมันคือ x z ใช่ไหมครูก็จะได้เป็น หกสิบสี่ ยกกำลังสองบวก สามสิบหก ยกกำลังสองเท่ากับ x z ยกกำลังสองอ่ะได้เป็นเท่าไหร่ หกสิบสี่ บวก สามสิบหก เท่ากับ x z ยกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ อ่ะ เฮ้ยเขาถามหา พื้นที่ของ A เลยใช่ไหมดังนั้นเราก็ พื้นที่ของ A ก็คือ อ่ะจริงๆไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้ ถามหาพื้นที่ A x y กับ x z คือด้านบนพื้นที่ B กับพื้นที่ C เราก็เอาด้านเนี่ยไปยกกำลังสองอันนี้ก็ได้เป็น สามสิบหก กับ หกสิบสี่ สามสิบหก บวก หกสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อย ตารางหน่วยเลย ง่ายๆไม่ได้ถามหาความยาวด้าน x z เขาถามหาพื้นที่ A เลย อ่ะทีนี้มาดู ข้อสองนะคะเป็นให้กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากมาให้นะคะให้หาความยาวด้านนะคะ อ่ะ สองจุดหนึ่ง หาความยาวด้านตรงข้ามมุมฉากครูก็ลุยเลยนะไม่ เพราะว่าเราจำได้แล้วว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับด้าน ผลเท่ากับผลบวกของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองสูตรก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก a และ b คือด้านประกอบมุมฉากครูให้จากรูป x คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็ได้เป็น x กำลังสองเท่ากับห้ายกกำลังสองบวกสิบสองยกกำลังสอง x กำได้เป็นเท่าไหร่ เลขนี้มาบ่อยมากยี่สิบห้าบวกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า x เท่ากับรูทหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ดังนั้น x เท่ากับเท่าไหร่สิบสามถอดรูทออกมาได้สิบสามอ่ะข้อ สองจุดสอง เหมือนเดิม x อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉาก x กำลังสองเท่ากับเก้ากำลังสองบวกสี่สิบกำลังสอง เก้ากำลังสองเป็น แปดสิบเอ็ดบวกสี่สิบกำลังสองเป็นเท่าไหร่ สี่ สี่สิบหกเป็น หนึ่งพันหกร้อย เนาะอ่ะได้เป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด x เท่ากับรูทหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด อ่ะ ได้เท่าไหร่คะ จริงๆตัวเลข หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหม แต่ว่าจริงๆมันถอดรูทออกมาได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย สี่สิบเอ็ด นะคะ แต่เดี๋ยวใน อี พี สาม นะครูจะ อธิบายเกี่ยวกับการถอดรูทที่ตัวเลขเยอะๆ จะเป็นเทคนิคลัดเนาะ เดี๋ยวเรารอติดตามใน อี พี สาม ข้อ สองจุดสาม นะคะ ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ ยี่สิบห้า ด้านประกอบมุมฉากคือ x กับ ยี่สิบสี่ แปลว่าข้อนี้เป็นไง มันต้องเป็น ยี่สิบห้ากำลังสองเท่ากับ ยี่สิบสี่กำลังสองบวก x กำลังสองอ่า ไม่ได้เหมือนข้ออื่นนะ ดังนั้นได้เป็นอะไรลูก หกร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบสี่กำลังสองได้เท่าไหร่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บวก x กำลังสองได้เป็น หกร้อยยี่สิบห้า ลบ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ x กำลังสอง x กำลังสองเท่ากับลบกันได้เท่าไหร่นี่ ได้ สี่สิบเก้า ค่ะ ดังนั้น x เฉยๆก็คือ รูท สี่สิบเก้า หรือ x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เจ็ด นั่นเอง อ่ะ ข้อ สองจุดสี่ สิบเจ็ดกำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก แปดกำลังสอง สิบเจ็ดกำลังสองคืออะไรเอ่ย สองร้อยแปดสิบเก้า เท่ากับ x กำลังสองบวก หกสิบสี่ ย้ายอะไร ย้าย หกสิบสี่ มาฝั่งนี้กลายเป็น สองร้อยแปดสิบเก้า ลบ หกสิบสี่ เท่ากับ x กำลังสอง ครูก็จะได้ x กำลังสองเท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า มาอีกแล้วเลขนี้ x เท่ากับรูทสองร้อยยี่สิบห้า ถอดออกมากลายเป็น สิบห้า อ่า ข้อ สองจุดห้า สามสิบเก้ายกกำลังสองเท่ากับ x ยกกำลังสองบวกสิบห้ายกกำลังสอง สามสิบเก้ายกกำลังสองได้เท่าไหร่คะ อ่าได้หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเท่ากับ x กำลังสองบวก สองร้อยยี่สิบห้าเราย้ายไปกลายเป็นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดลบสองสองห้า เท่ากับ x กำลังสองได้เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกเท่ากับ x กำลังสอง x เฉยๆก็เท่ากับรูทหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ถอดรูทออกมาได้เท่าไหร่คะ สามสิบหกนักเรียนคะ เดี๋ยวตัวเลขเนี้ยเลขยกกำลังเลขถอดรูทเยอะๆอย่างเงี้ยครูจะสอนใน อี พี สามนะรอติดตามใน อี พี สามนะคะอ่ะข้อ สองจุดหก x กำลังสองเท่ากับหกกำลังสองบวก สองจุดห้า ยกกำลังสอง หกกำลังสองเป็นสามสิบหก สองจุดห้าก็คือยี่สิบห้าเนาะคิดเป็นยี่สิบห้ายกกำลังสองเป็นหกร้อยยี่สิบห้าดังนั้น สองจุดห้า กำลังสองได้ หกจุดสองห้า บวกกันกลายเป็น สี่สิบสองจุดสองห้า ถ้าเราคิดเป็นจำนวนเต็มเนี่ยสมมติเอาทศนิยมออกเนี่ยมันจะกลายเป็น สี่พันยี่สิบห้า อ่าถอดรูทออกมาได้หกสิบห้าก็จะได้เป็นเท่าไหร่รูท สี่สิบสองจุดสองห้า เท่ากับ หกจุดห้า อย่าลืมนะรอติดตามกันใน อี พี ถัดไปนะลูกครูจะสอนเกี่ยวกับการถอดรากโดยใช้เทคนิคนะถอดรากตัวเลขเยอะๆโดยใช้เทคนิค อ่ะข้อ สองจุดเจ็ด ด้านตรงข้ามมุมฉากรูปมันอาจจะเอียงๆเนาะเราต้องโฟกัสที่ด้านตรงข้ามมุมฉากกลายเป็น m กำลังสองเท่ากับสองกำลังสองบวกสี่กำลังสองได้เป็นอะไรเอ่ยสี่บวกสิบหกได้ยี่สิบ m กำลังสองเท่ากับยี่สิบ m เฉยๆเท่ากับรูทยี่สิบเอ๊ะครูรูทยี่สิบถอดรูทได้ไหม มันถอดรูทไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่ารูทยี่สิบอะเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปอะไรได้ สี่คูณห้าใช่ไหม รูทสี่คูณห้ารูทสี่ถอดรูทออกมาได้เป็นสองดังนั้นรูทยี่สิบคือสองรูทห้า อ่ะข้อ สองจุดแปด ด้านตรงข้ามมุมฉากคือสิบสองกำลังสองเท่ากับ n กำลังสองบวก หกรูทสองกำลังสองเจอแบบนี้ทำไงลูกกระจายเลขชี้กำลังเข้าไปกลายเป็นอะไร หกกำลังสองบวกรูทสองกำลังสองใช่ไหมเอ้ยคู หกกำลังสอง คูณกับรูทสองกำลังสอง อ่ะ ได้เท่าไหร่เอ่ยได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ n กำลังสองบวก อะไรคะ หกกำลังสองเป็นสามสิบหกรูทสองกำลังสองก็คือสองนั่นแหละ คูณกันได้เป็นอะไร n กำลังสองบวก เจ็ดสิบสองฝั่งนี้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เนาะกูย้ายมากลายเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลบเจ็ดสิบสอง ก็คือ n กำลังสองอ่ะ n กำลังสองได้เท่าไหร่คะเจ็ดสิบสอง n เฉยๆก็คือ root เจ็ดสิบสองอ่านักเรียนเจ็ดสิบสอง ถอด root ได้ไหมมีอะไรยกกำลังสองได้เจ็ดสิบสองไหม เอาลองดูใกล้เคียง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า แปด แปด หกสิบสี่ เก้า เก้า แปดสิบเอ็ดแปลว่าไม่มีเจ็ดสิบสองเนาะ อ่าทีนี้ทำไงเจ็ดสิบสองครูพอจะนึกออกเป็น สามสิบหกคูณสองอ่าสามสิบหกเป็นไงคะถอดรูทได้ใช่ไหมดังนั้นก็ได้เป็นหกรูทสองอ่ะตรงกับ ด้านตรงนี้พอดีเลยประมาณนี้นะ สำหรับ สำหรับเฉลยกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสองจุดสอง นะคะก็ไม่ได้ยากเลยหวังว่านักเรียนจะทำกันถูกหมดทุกคนนะคะก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณนักเรียนทุกคนค่ะ